มาว่ะคุงลาวครับผม มันหมอบว่ะเมื่อกี้ อุ้ยไปปล่อยมือก่อนนะครับผม โดนเลย เอาว่ะ คุงลาวมาวาโดนะ กันช้าความรู้สึกช้าไปหน่อยว่ะต้องมาข้างบน อยู่นะ โดน อุ้ยตัวแข็งเลยนะ โอเคโอเคโอเค พอจับทางได้แล้วน่าจะเป็นแบบสายลุยอย่างเดียวนะฮะ ไม่ถึง อุ้ย สวยไป โบโบปาบปึ๊บปึ๊บ หนึ่งสองปึ๊บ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  ยังไง โดนต่อยพอดีกี่ ข้างบนสวย เสียดายซารีน่านะไม่งั้นโดนขโมยผมไปละ อุ้ยมันเริ่มจับทางเราได้ป่ะเมื่อกี้ เราจับไปทีนึง ไม่ถึงวะนิดเดียวอุ้ย โดนมาจับแบบ easy ยังไง เฮ้ยอะไรวะนี่ไง เฮ้ยชิบหายแล้วโดนไปเนี่ยอุ้ยเอ้า อะไรวะ โดนแค่ทีเดียวอ๋อมันไม่นับ อีแน่ โอเคได้อยู่ อุ้ย ผมจะอันนี้ มือไม่โดนอุ้ยไม่โดนอีกอะ เอ้า <laughs> เดินมาจับแบบ easy โอ้โห กดอันนั้นไม่ทันด้วยนะแบบฟื้นคืนชีพ แล้วจะโดนอันติอีก โอเคไม่โดนดีละนะเสียเวลา <laughs> โอเคโอเคโอเค เริ่มจับทางได้แล้วว่าเป็นคนลุกนะถ้าล้มมือน่าจะตัวแข็ง สวย ชอบกระโดดด้วยนะ ไป โอ้โหเล่นมุกนี้ไม่ได้แล้วนะเขารู้เลยนะว่ามันคือการโรคือการจับนะ ยังไง ผมก็อยากจะงัดอยู่แต่ก็แบบมันย้ายไปฝั่งนู้นแล้วไง สวย กระโดดเก่งดีนี่ พลาดพลาดพลาด เขาจะชอบหมอบตอนที่สุดท้ายนะนี่เลย เริ่มจับทางได้แล้วไงเล่า หมา ไม่ถึงได้อยู่ เอ้ย นี่ไงเขาจะมาแบบนี้ด้วย ผมต้องเล่นมุกอื่น นี่แน่ สังเกตนะครับเวลาแบบเขากันได้เขาจะต่อยทันทีเพราะนั้น กดเลยแพรรี่เมื่อกี้ เฮ้ยโอ้โหพลาด โดนเลย ไม่ได้พูดโอ้ ไป ไม่ถึง กะพลาดไปเมื่อกี้โดนแล้วไม่งั้น โดนจับอีกแล้วคือพอมันสลับฝั่งผมไม่กล้างัดไงผมกลัวมันจะปล่อยผิดฝั่งไง ยังไง กดทันด้วย <laughs> แต่ไม่รู้จะช่วยได้ไหมนะระยะก็ไกลอยู่นะ เมื่อกี้เขาเพิ่งปาหมวกเอ้ยเอาชิบหายแล้วหมวกเกิดเอ้ย กะจะเดินไปนิดนึงแล้วกดกันนะไม่ทันนะโอเค
Final round. Fight.
นี่ไง เล่นมุกแบบทีเดียวบ้าง เฮ้ยอะไรวะ สวยดีนะเมื่อกี้ต่อยไม่โดนไม่งั้นโดนเลยผมอะ สวย เอาไป ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสียบ นี่ไงโดนไปสิ จะกดปัดเมื่อกี้ สวย ว่าแล้ว ไม่ทันวะ ใส่ท่ามันชาร์จนานไปหน่อย นี่ไง เล่นมุกนี้หน่อยต่อยทีเดียวแล้วจับแม่งเลย <laughs> เขาก็จับเราเยอะอยู่ไงขอมั่ง ปัด สวย ไม่ถึงวะ ไม่ทันนะต่อยไม่ทันเมื่อกี้ อย่างก่อนเพื่อน โอเค บึ๊บบึ๊บไม่โดนไม่งั้นได้บูทาริตี้แล้วเมื่อกี้นะสวยๆเลยนะเมื่อกี้ กาจังหวะผิดไปหน่อยมาดิ 1-1แล้ว
Round one. Fight!
อุ้ยโอ้โหปล่อยมือช้าไปหน่อย โอเค ข้างบน บาบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 1 2ปาดเสียบ เฮ้ยคิดว่าจะต่อยเร็วกว่านี้ เอาไปอีกรอบเพื่อนมุกเดิมมันใช้ไม่ได้แล้วยังไงแล้ว มุกเดิมน่ะ มันใช้ไม่ได้แล้ว แล้วผมเอาสุด แล้วผมเอาสุดไง นี่ไง จับบ่อยก็ต้องเจอจับบ่อยเซ่
Round 2. Fight.
นี่ นี่จับบ่อย <laughs> ขอบ้าง <laughs> จะ นี่สวยครับผมว่าแล้วนะเขาเป็นคนเหมือนแบบใจร้อนนิดนึงอ่ะ คิดคอมโบไม่ทันเมื่อกี้ ไม่ถึง โดนคืนนะ ไม่ทัน มานี่เลยเข้ามุมไปเลยเพื่อน ตัวแข็ง ว่าแล้วแต่ไม่ทันว่ะแต่ก็ยังได้อยู่ไง ยังได้อยู่ไง บาบ รับผมใส่สุดไปเลยลากัน 2-1เอานี่ไปเพื่อน คิดจะอันติเราตอนแรกอย่างนั้นเหรอ โคตรเถื่อนเลยท่ามันนะเนาะ
Fatality. Conan wins.
GG ครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันคนต่อไปนะครับผม
Tarkatan Colony.
Do flowers grow in the Nether Realm?
Flowers.
มีแบบ ดอกไม้แสนสวยอยู่ด้วยเหรออะไรประมาณนั้นมั้ง <laughs> นะ เยสเราใช้ดาบคู่ว่ะ เอ้าโดนเฉย เอาได้ว่ะ <laughs> บาปโดดครับผมปืบ เยียบ กดเข้าไปนะโดดออกมาได้ก่อน โอ๊ย ไปปล่อยพอดีเมื่อกี้ โดนเลย ยังไง เอา มาจากข้างบน นี่ปัดป้องปัดป้อง สวยซาลีน่าไป 2 3 ปึ๊บป้าบ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหกดผิด <laughs> ต้องงัด เฮ้ ยังไง ได้ครับโอเคโดนเบรกไม่เป็นไรฮะเอาใหม่ โอ้ยโอ้โห อยู่เมื่อกี้ อีก เอานี่ไปครับ
It's never too late.
ยังไม่สายไป ยังไงโอ้ เฮ้นั่งไป นั่งชิวโอ้ โอ้ ดาบมันก็ยาวเหมือนกันนี่หว่าท่านั้นนะแต่เราก็ยาวเหมือนกัน เราก็ยาวเหมือนกัน ปาดขาไปหนึ่งทีปึ๊บปาบปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ หนึ่งสองสามงัดเสียบเอาไปตึงๆกดไว้ครับ จะได้ลดมิเตอร์ไปด้วยกดไว้ ออกมาก่อนได้อยู่ มีก็สวยเลยเข้ามุมที่เดิมไปเพื่อนกดไปครับ แล้วซารีน่ากด เฮ้ยยังไง ยังก่อนเพื่อน เอ้ย ปัดป้อง โอ้โหมา กะจะแบบ กะจะปัดแบบเผื่อเขาสแปมมาไง <laughs> ไม่ทันนะ ได้ต่อยฉันสิ ต่อยโดนฉันเลยเอ้า <laughs> อย่าง brutality ท่าเนี้ย นี่น่าจะยากไปนี่เลย โอ้
You cannot escape.
Brutality. Conan wins.
มีแต่ท่า brutality ที่สะใจนะครับตัวนี้โอเคมา 1-0 level up เลยฮะโอเคใส่ดาบ brutality ใหม่ด้วย
One. Fight.
โอ้
Fight.
โดนคู่เอ้าแล้วเสียงไฟทำไมมาทีหลังไม่ได้เป็นอะไรเนี่ย อ้าวสวย ผมสังเกตรอบแรกเขากันบนนะผมก็เลยลองตีข้างล่างนะครับ สวยฮะ โอ้ เหมือนเขายังคอมโบไม่ได้ จะยังไงโอ้ โอ้ โอ้ สวย ปึ๊บปาบปึ๊บ โอ้ย เอ้าโดนแต่ว่าซารีน่าหมดไม่เป็นไรคอมโบธรรมดาไปก่อนโอ้ สวยครับเนี่ยระยะตีตัวนี้มันไกลมากเลยนะผมมองว่า ระยะตีไกลเล่น ก็สนุกนะฮะ
I hate the sight of you.
ตีแล้วแบบสะใจดี
Round two. Fight.
สวย บะบะโบ บาบ แล้วผมใส่สุดไงแล้วผมใส่สุด ใส่สุดไม่มีกลัก เอาสวยครับไปครับ งงเลยนะ คิดว่าจะตัวแข็ง <laughs> ก็เลยแบบลองกดท่าแล้วดูเผื่อจะแบบทำให้ตัวแข็งมันไม่ได้นะ <laughs> โอ้ไม่ต่อว่ะต่อยช้าไปนิดนึงนิดเดียวเองนะ ได้นี่คือเรียบร้อยเลยสวยๆนะเมื่อกี้ ก่อนครับ มาลอง Fatality ท่าใหม่กัน โอ้ shit โอ้โห
Fatality. Conan wins.
โอ้โห โคตรเถื่อนเลยนะคะผมสำหรับตัวนี้ โอเคก็จบไปแล้วนะครับผมนะสำหรับการนำตัวละคร Conan ไปเล่นในโหมดออนไลน์นะครับผมนะเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆตัวนี้ก็เล่นได้ประมาณสัก5วันละนะครับผมนะก็ได้ประมาณนี้อยู่นะเดี๋ยวก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆเนาะนะเดี๋ยวก็คลิปหน้าเนี่ยผมจะเอาตัวนี้เนี่ยไปเล่นในโหมดของแรงนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะก็โอเคขอบคุณที่รับชมนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ